ค่ะทุกคนวันนี้เรามาเริ่มอาหารเช้ากันที่แกงกิมจินะคะพอดีเพื่อนแจ็คเขาทำแกงกิมจิมา เดี๋ยวเรามาลองชิมกิมจิกันนะคะ ดูซิว่าจะอร่อยเปล่า Morning breakfast, everyone. Welcome to my vlog. We're gonna try to eat kimchi today with breakfast, my breakfast with Jackie. จัดไปอีกโคกนัวๆตำแตงกับกุ้ง ตักใส่จานแสบไส้แต่เช้าเลยอร่อยน่าอร่อยมากเลย กุ้งสดสด
ดีไม่ใส่ดิบ
ดีไม่ใส่ดิบเขาเรียกอะไรนะpapaya salad with seafood with prawn เรามาตักใส่จานก่อน
อย่าล่วงนะเอา sorry
แม่แจ็คตำอู้แซ่บหลายแค่เสียงโคกก็
แซ่บแล้วใช่ไหม
แซ่บแล้ว Papaya salad.
ว่า papaya
Oh, sorry, cucumber <laughs> coconut cucumber salad with seafood noodle น่ากินมากเดี๋ยวให้ดูทุกคน
กาแฟ
มีน้ำจีนด้วยนะ
เอาขนมจีนด้วยไหม
มาแล้วอีกหนึ่งเมนู Cucumber salad with prawns and noodle. Gonna eat together. Yum yum. Okay. Cucumber salad ready serve. เช้านี้ของเราแม่แจ็ค treat ดีมากเลย My breakfast ก็ cucumber salad with prawns and kimchi with I don't know what they cook and fish cake and omelette ไข่เจียวกับอะไรนะ fish cake ก็เรียกอะไรนะ ภาษาไทยจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันค่ะ We're gonna eat breakfast now, guys. Come join with me. จะไม่มีข้าว Good morning, guys. Have some breakfast with me. มืดไปไหมมืดอ่ะ
ลดแสงอะ What time there?
สลัด
What time there? Oh, 7:30.